น้ำเสียงมากเลย
เออ
แต้วก็วันนี้มาร่วมงาน BEAUTRIUM ครบรอบ 14 ปีนะคะก็ตื่นเต้นมาก
จ้ะ
ๆ เลย เพราะว่าวันนี้แต้วก็มาในฐานะที่เป็นตัวแทนของแบรนด์ Baby Bright ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า BEAUTRIUM เป็นอะไรที่เป็นร้านที่แต้วแบบ ผูกพันมาก ๆ เพราะเวลาเราอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดี ๆ ในการดูแลตัวเองแต้วก็จะมาที่ BEAUTRIUM ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแบบช้อปปิ้งที่สนุกด้วย แล้วก็ยิ่งพอได้ร่วมงานในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์กับ Baby Bright ก็ยิ่งรู้สึก
อืม
ว่าดีใจที่มีพื้นที่ที่เราสามารถจะส่งต่อการดูแลตัวเองจาก Baby Bright ให้ทุกคนได้เข้าถึง
อืมอ่ะ
ทุกวันนี้ก็เขาเรียกว่าตัวช่วยกันดูแลตัวเองเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแต้วอยากจะฝากอะไรถึงสาวๆไหมคะเคล็ดลับความแบบ คนเขาอยากจะสวยเหมือนแต้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาที่ BEAUTRIUM ค่ะมี Product ให้เลือกมากมายเลย
เออ
แล้วก็อย่าลืมติดไม้ติดมือ Baby Bright กลับไปด้วยละกันค่ะ เป็นอีกหนึ่ง trick ที่ได้เอาไว้ดูแลตัวเองก็คือต้องมาร์กหน้าบ่อย
จ้ะ เป็นไงบ้างชีวิตแม่บ้านสาวเต็มตัว24 ชั่วโมงเลยมะ
ๆ 24 ชั่วโมงไหมก็ไม่นะ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมค่ะ ก็ปกติ ก็ยัง ทำงานแล้วก็ มีปอกผลไม้บ้างนิดหน่อยในการเป็นแม่บ้าน
ปอกคล่องแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
สนุกสนุกไม่คล่องแต่ว่ารู้สึก enjoy ขึ้น
เออมีฝึก skill อะไรเพิ่มอีกไหมคะแต้วที่ได้เพิ่มมาหลังจากการเป็นแม่บ้านของเรา
ไม่ค่อยมีค่ะ มีแค่ปอกผลไม้นี่แหละค่ะ
เออที่ยังอ่ะถ้าปอกผลไม้อันไหนมันยากสุด
อะไรนะคะ
อันไหนมันยากสุดที่ต้องเรียนปอก
ที่ยากเหรอคะ
ทุเรียน
ไม่ <laughs> โชคดีไม่กินค่ะ ก็อะไรที่ยากก็จะไม่ปอกค่ะ
อ่า
เออ
ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆ กีวีมั้งที่แบบปอก
เอ
อ๋อ
ไม่สวย
เออ
อ เป็นไงมันเพราะว่าเราไม่เห็นแต้วคือหน้าจอทีวีแทบจะไม่เห็นเลย
อืม
หรอ ก็แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์นะอยู่ใน
อ่
อ่าใช่
IG นี่
า
active ตลอด
เออ
เออ
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าไม่ใช่แค่แต้วแหละ ก็มีอีกหลาย ๆ คนที่ เพื่อนๆที่แบบ
อืม
ก็น่าจะมีครอบครัวด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ
อายุอานามมาทำไมคะแต้ว
อืม
มันมากขึ้นตามลำดับ
เออเออ
เออ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเหมือนแบบว่า
มันก็เลยอาจจะทำให้แบบเอาห่างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกวันนี้ยังนัดเจอนัดอะไรกับเพื่อนแบบเหมือนสมัยก่อนอยู่ไหมคะแต้วหรือว่าไม่ค่อยมีละ
บ้างค่ะ
อืม
อาจจะอย่างแบบเพื่อนก็บางคนก็จะคลอดลูกนู่นนี่นั่นอะไร
อ่า
อืมอืม
อย่างเงี้ย พยายามนัดเจอก็เป็นห่วงสุขภาพหลังบ้างอะไรบ้างก็เลย
<laughs>
แบบไม่เป็นไรพักผ่อนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออย่างแต้วเปลี่ยนไปเยอะเลยมาเพราะว่าปกติแต้วจะเป็นคนทำงาน
เออ
ชนปีชนปีตลอดเวลาแต่นี่คือเหมือนแบบว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายละครเลยอยู่ๆแบบ
อืม
ไม่เยอะนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าก็จะ ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งอยู่แล้วด้วยอะค่ะ ก็จะมีงานอื่นแต่อาจจะไม่ได้เป็นในสายของ
อืม
วงการบันเทิงเยอะขนาดนั้น
อืม
ไม่ใช่สิพูดว่าวงการบันเทิงก็ไม่ถูก น่าจะเป็นหมายถึงว่าวงการการแสดงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหน ยังคงมองหาโอกาสที่เราจะ fit in อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหืม
ใช่
อื แล้วตอนนี้ยังมีเวลาแบบ healthy อยู่ไหมแต้วการดูแลสุขภาพเราออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติค่ะก็ทำให้เป็นชีวิตประจำวัน
ทำ ยัง maintain ไว้อยู่
ใช่
แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหเป็นกล้ามเนื้อเป็นแบบอะไรเหมือนขนาดนั้นแล้วเนาะ
ก็ไม่นะคะก็ปกติเป็นเหมือนแบบ
เออ
maintain ให้เราแบบสุขภาพดีแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วย
เออ
แต้วบ้านคุณย่าเป็นยังไงบ้าง
อืมน้ำท่วม
บ้านคุณย่าเหรอคะก็ยังน้ำท่วมอยู่ค่ะ
อืม ที่
ใช่ค่ะใช่ปักเกร็ดค่ะจริงจริงๆ
เออมันสูงแค่ไหน
มันเป็นบ้านเรือนไทย บ้านไม้ใช่ไหม
เป็นทั้งมีทั้งไม้แล้วก็ทั้งปูนด้วยค่ะแต่ก็จริงๆจะท่วมทุกปีซึ่งก็ไม่แปลกใจแต่ว่าอาจจะแปลกใจตรงที่แบบมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมาเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อะฮะ
อย่างความ
เออ
ยังไม่ลด
เสียหายเราตั้งรับทันไหมครับ
ไม่ได้เสียหายมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือ มีมาทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนที่น้ำมีโอกาสจะท่วมได้ค่ะก็จะพยายามทำให้แบบ
ยกสูง
เราสามารถใช่ยกสูงแล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่แบบ
อืม
เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนตายตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเป็นลอยตัวย้ายได้ง่ายๆ
อะฮะ เออด้วยความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยมันผู้สูงอายุด้วยอะไรเงี้ยเรามีเช็กตลอดไหมครับแต้ว
เช็คค่ะก็คุณแม่ก็จะไปเยี่ยมคุณย่าตลอด
อืมก็คือยังเดินทางเข้าไปหาได้อยู่
ใช่ยังเข้าไปได้ค่ะเพราะว่าก็จะมีส่วนที่ เราถมดินขึ้นมาเพื่อแบบจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อา
ก็มีทางที่ทำขึ้นมาเพื่อแบบเข้าไปตรงที่คุณย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีคุยหรืออ้อนบ้างไหมคะว่าแบบว่าด้วยความเขาผู้สูงอายุจะไม่ค่อยอยากจะย้ายไปไหนเนี่ยอยากให้ท่านย้ายออกมาอยู่ที่อื่นไหมแต้ว
ก็มีแผนสำรองค่ะจริงๆจะมีแบบบ้านอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามบอกเหมือนกันค่ะแต่ก็จริงๆก็แล้วแต่คุณย่าคือเราก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักแหละถ้าสมมุติมันแบบ
อืม อืม
มันดูเสี่ยงจริงๆก็
อืม
เราก็จะดูแลกันเราก็จะแบบย้ายคุณย่าออกมา
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวเนาะ
หรือจริง หรือ
ใช่
หรือที่คุณย่าเขาชินกับสิ่งที่มันจะต้องมาในทุกๆปี
ใช่เขาก็เจอทุกปีอยู่แล้วด้วยค่ะ
เออ
อืม แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนทางภาคใต้อะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่ๆๆก็ไม่ค่ะ
เออคือมันท่วมประมาณหนึ่ง
คือเขาก็จะมาอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้ว
เออแล้วเดี๋ยวก็ไป
ใช่ค่ะ
เอออะแต่ว่าทางภาคใต้ค่อนข้างหนัก
ใช่
แต่ให้กำลังใจหน่อยจ้ะ
อืม
ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยที่แบบทุกคนช่วยเหลือกันเนาะ
อืม
ก็สู้ๆนะคะแต้วเชื่อว่ากำลังใจแล้วก็ไม่ใช่แค่กำลังใจแต่เป็นความช่วยเหลือ จากทุกคนที่มีทั้งกำลังทรัพย์หรือว่ากำลังแรงก็กำลังจะส่งไปถึงทุกคนยังไงก็อดทนกันหน่อยนะคะแล้วก็คิดว่าอยากให้ทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันด้วยดีค่ะ
อืมแต้วมีส่งอะไรไปบ้างไหมคะลูก
แต้วก็มีแบบส่งบริจาคน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างค่ะ
อา ก็ผ่านทางมูลนิธิอะไรต่าง
ส่งไปเองเลยอะค่ะ
อ้าวเหรอนานหรือยังตั้งแต่แรกๆเลย
เพิ่งเริ่มเนี่ยค่ะเพราะแต้วก็พยายามแบบมองหาว่าคนจะต้องการอะไรบ้างก็จะเห็นหลายๆคนที่จะแบบส่งที่ชาร์จโทรศัพท์ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมๆอืม อืม
เนื่องจากเราติดต่อกันไม่ได้เราก็ไม่รู้ด้วยเนาะว่าความต้องการหลักๆจริงๆเขาเป็นอะไรแล้วก็ไม่อยากให้บางทีสิ่งที่เราส่งไปมันกลายไปเป็นภาระให้กับคนอื่นแต่แบบแต้วคิดแล้วว่าน้ำน่าจะเป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องใช้ตลอดใช่ค่ะ
อา อืม ต้องใช้ตลอดทุกวัน อืม
อย่างพอจังหวะบ้านคุณย่าน้ำท่วมประกอบกับข่าวภาคใต้แบบเนี้ยพอเขาอ่านข่าวแล้ว จิตใจคุณย่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้จริงๆคุณย่าก็มีแบบเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปด้วยค่ะก็ คุณย่าคงไม่ได้ติดตามข่าวอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นในส่วนของแบบดูแลเรื่องสุขภาพคุณย่าเป็นหลักก่อนก็ไม่ได้แบบเอาข่าวอะไรไปให้ท่านแบบรับรู้มากมาย
อืมโอเคค่ะแต้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ